ธุรกิจ SME ที่น่าลงทุนในปี 2023 นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ ผม coachekachai นะครับ Sunshine Digital Commerce นะครับ อันนี้จะเป็น EP ที่ 1 เลย เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง intro เกริ่นนำกันก่อนเลยนะครับว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไง แล้ววันนี้เทรนด์ที่น่าสนใจมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ธุรกิจแรกนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวันนี้นะครับทุกคนต้องการขายของออนไลน์กันนะครับแล้ววันนี้ในรูปแบบของการขายของออนไลน์เนี่ยบางคนอาจจะกลายเป็น dropship บางคนอาจจะไปเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ต่างๆ แต่ถ้าวันนี้เราลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของแบรนด์เองล่ะนะครับมีโรงงาน OEM เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวนี้ลงทุนหลักหมื่นก็สามารถเป็นเจ้าของแบรนด์ได้แล้วนะครับซึ่งตลาดเติบโตมากๆนะครับวันนี้ใครที่สนใจธุรกิจแบบนี้นะครับก็ลองดูกันนะครับเดี๋ยวตอนท้ายผมมาสรุปให้ว่าผมเองก็เข้าสู่ธุรกิจนี้เช่นกัน แล้วมีอะไรบ้างที่เป็นจุดที่เป็นตัวชี้วัดว่าเราเหมาะหรือไม่นะครับธุรกิจที่2ครับก็คือธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะครับผมวันนี้ เป็นไงครับสังคมคนขี้เกียจเป็นสังคมที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในยุคนี้มาก เราก็ไม่อยากจะเดินทางไปข้างนอกใช่ไหมเราก็สั่งอาหารมากินที่บ้านนะครับ แล้วก็ช่วงโควิดที่ผ่านเนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยก็เป็นไงครับสร้างอาชีพใหม่จากการทำอาหารขาย แล้วกลายเป็นว่าวันนี้กลายเป็นรายได้หลักไปแล้ว ไม่ต้องไปทำงานประจำแล้วนะครับ วันนี้การเปิด อาหารออนไลน์เนี่ยวันนี้มี food delivery มากมายที่ support ฐานลูกค้า และผู้บริโภคเองเนี่ยก็คุ้นชินกับการสั่งแบบนี้แล้วนะครับ ใครที่มีฝีมือนะครับในการทำอาหารที่อร่อย หรือมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ โอกาสการเติบโตสูงมากๆนะครับในธุรกิจการขายอาหารและเครื่องดื่มนะครับและธุรกิจที่3ครับไม่น่าเชื่อครับมันกลับมาอีกครั้ง นั่นก็คือธุรกิจร้านกาแฟครับผม ก่อนหน้านี้นะครับปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับแฟรนไชส์ใหญ่ๆเนี่ยทำให้ตลาดร้านกาแฟเจ๊งกันไปเยอะมากๆ แต่ยุคนี้มันกลายเป็นว่ามันเข้าสู่ยุคเขาเรียกว่าเปลี่ยนจากไมโครมาสู่ยุคนาโนนะครับร้านกาแฟที่เป็นแนวแบบ niche market จริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นที่น่าจับตามองมากๆ ยกตัวอย่างเช่นผมเคยไปเที่ยวระยองนะครับจะมีพี่คนหนึ่งนะเขาก็เป็นแบบเปิดเป็นเหมือนร้านกาแฟคล้ายๆกับแคมปิ้งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นแบบสกัดเย็นอ่ะโอ้โห แล้วก็ไปนั่งคุยกับพี่เขานั่งดูเขาชงนั่งดูเขาละเมียดละไมนะครับ แก้วแพงด้วยนะ แพงกว่าสตาร์บัคอีกนะครับ แต่เราก็เฮ้ย เราก็ยอมกินเพราะเราชอบเสพประสบการณ์ experience นะครับ ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครเปิดร้านกาแฟแล้วสามารถสร้างประสบการณ์ร่วมกับลูกค้าได้ ก็มีโอกาสเติบโตได้สูงในยุคนี้นะครับ ต่อไปครับผม ธุรกิจการศึกษาครับเป็นไงครับวันนี้โค้ชครูเกิดเยอะเต็มตลาดไปหมดเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการศึกษาในระบบมันเริ่มไม่ตอบโจทย์นะครับบริษัทใหญ่ๆระดับโลกเดี๋ยวนี้ไม่ดูเรื่องวุฒิแล้วนะครับวุฒิการศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทเกรดเฉลี่ยไม่สนใจแล้ว ดูเรื่อง experience ดูเรื่องความสามารถเฉพาะด้านของเราจริงๆฉะนั้นวันนี้นะครับใครที่มีความสามารถเฉพาะด้านที่มันสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้นะครับวันนี้ท่านก็สามารถลุกขึ้นมาเป็นโค้ชเป็นครูที่จะมาสอนให้กับผู้อื่นให้เขาสร้างรายได้ได้จริง แต่เราต้องเป็นของจริงด้วยนะไม่ใช่แบบเฮ้ยว่าอ่านจากตำรามาแล้วมาสอนคนอื่นนะเราต้องเป็น being ของผลลัพธ์ที่ทำได้จริง แล้วมาถ่ายทอดให้คนอื่นเขาสร้างรายได้ของเขาด้วยเช่นกันนะครับต่อไปครับผมธุรกิจที่เป็นน้องใหม่มาแรงแล้วคาดว่าน่าจะเป็นธุรกิจที่ มี margin ที่ไม่ธรรมดาเลยนั่นก็คือธุรกิจดูแลสัตว์เลี้ยงครับผมนะครับวันนี้ มันไม่ใช่แค่อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับมันมีหลายๆอย่างโรงแรมที่ support การท่องเที่ยวเฉพาะน้องสุนัขน้องแมวต่างๆนะครับรวมทั้งเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบว่าอะไรนะทำสระว่ายน้ำไว้สำหรับให้สุนัขมาว่ายน้ำอะไรต่างๆรับเลี้ยงรับฝากอะไรต่างๆมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับฉะนั้นวันนี้ธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับรวมทั้งเฮ้ยเราอาจจะเป็นโค้ชสอนสัตว์เลี้ยงด้วยก็ได้นะครับมีโอกาสเติบโตอีกมากมายแล้วคนที่เลี้ยงสุนัขเลี้ยงสัตว์ต่างๆเหล่านี้เขาก็จะมี รายได้ระดับหนึ่งเลยที่พร้อมที่จะเปย์ให้กับลูกหมาลูกแมวของเขานะครับฉะนั้นวันนี้นะครับธุรกิจนี้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจับตามองนี่คือในส่วนของ4 เทรนด์ธุรกิจที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเทรนด์ของปีนี้สำหรับธุรกิจรายย่อยนะผมคงไม่คุยแบบว่าบริษัทใหญ่ๆเป็นแบบ company big ๆมองแบบสำหรับบุคคลธรรมดาอย่างพวกเราที่อยากจะลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการนะครับส่วนผมเองเนี่ยก็อยากจะบอกว่า เริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับอยากจะบอกทุกท่านว่าใน4เทรนด์นี้ท่านลองมาดูว่าเฮ้ยเราเองเนี่ยมีความชอบมีความถนัดหรือรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราแบบทำแบบนี้แล้วมันลืมวันลืมคืนได้เนี่ยมันคือเรื่องอะไรเช่นถ้าเราชอบเรื่องชงกาแฟก็ไปทางนั้นเลยชอบเรื่องทำอาหารก็ชอบสอนหรือว่าเฮ้ยชอบขายออนไลน์อย่างผมเองเนี่ยก็จะมี2อย่างที่ผมรู้สึกว่ามัน match กับผมก็คือเรื่องธุรกิจการสอนกับธุรกิจเกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์เพราะว่า base เดิมผมเนี่ยผมเป็นคนขายสินค้าออนไลน์อยู่แล้วแต่ว่าขายผ่านแพลตฟอร์มของเจ้าของสินค้าอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ผมจะลุกขึ้นมาเฮ้ยในเมื่อผมมีเรื่องความถนัดเรื่องสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับความรู้เรื่องดิจิทัลฉะนั้นเราก็ออกสินค้าของเราขึ้นมาเองนะครับอย่างตอนนี้นะครับผมก็มีสินค้าออกมาแล้ว2แบรนด์นะครับกำลังจะออกแบรนด์ที่3ในเดือนหน้านี้นะครับแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือว่า สินค้าตรงนั้นน่ะมันต้องตอบโจทย์ความเป็นเรา มันรู้สึกแบบเฮ้ยมันต้องเป็นเราจริงๆนะครับแล้วเราถึงจะเริ่มผลิตสินค้านั้นออกมาซึ่งขั้นตอนในการทำต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการคิดสูตรการเลือกโรงงานการ คิด packaging การวางแผนการตลาดการจ้างอินฟลูเอนเซอร์รวมทั้งการยิง ad หรือการทำคอนเทนต์การทำ sale page อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหมันมีอีกเยอะแยะมากมายเลยแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยค่อยมาขยายขยี้กันเป็นเรื่องๆกันไปนะครับแต่นี่คือตัว intro เบื้องต้นนะครับลองดูนะครับท่านเป็นคนที่ชอบหรือรักในมิติไหนแล้ววันนี้ท่านอยากจะเป็นเจ้าของกิจการจริงไหมหรือเราอาจจะเหมาะแค่เป็นแบบตัวแทนของการขายให้สินค้าแบรนด์อื่นหรือจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ตามนะครับลองดูนะครับสิ่งที่เราถนัดคืออะไรแล้วถ้าวันนี้ท่านเจอสิ่งที่ใช่รีบกระโดดเลยครับโอกาสในยุคนี้มันเป็นโอกาสที่คนตัวเล็กๆอย่างเราจะลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการได้ง่ายๆขอให้เราเป็นของจริงขอให้เราเป็นคนที่สู้และกัดไม่ปล่อยนะครับไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแต่ถ้าเราเป็นของจริงโอกาสยิ่งใหญ่มากๆครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับผม coachekachai สวัสดีครับ